ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องเอฟซีของพ่อเสริฐ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 31 มกรา 67 วิ่งเด่น 5 รอง 8 กัน 2 วิ่งเด่น 5 รอง 8 กัน 2 เลข 3 ตัวนี้มีโอกาสกอดคอกันนะพี่น้องนะ มีโอกาสกอดคอกัน วิ่งรูด 5 กับ 2 วิ่งรูด 5 กับ 2 หน่วยบวกวิน หน่วยบวกวิน หน่วย 2 4 8 6 หน่วย 2 4 8 6 วินด้วย 5 1 วินด้วย 5 1 ชุด 3 ตัว 516 156 5254 852 954 658 452 854 8482 พี่น้องเอฟซี ให้พิจารณาเบิ่ง จับคู่บน 54 72 82 42 52 56 55 ตัวเน้น ตัวกันกับ 16 62 นะพี่น้องเนาะ จับคู่ล่าง 58 78 48 28 50 ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ตัวสำรองไว้ก็ 98 38 68 33 35 ให้พี่น้องเอฟซีโชคหมานสำหรับแนวทางลาวของพ่อเสริฐ หลังจากลาวออกแล้ว เฮาก็ไปตามรัฐบาลไทยต่อนะพี่น้องเนาะ พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าชุดวินเล่นได้ ชุดวินเล่นได้ พ่อเสริฐบอกว่าตัววิ่งรูดหลุดยาก วิ่งรูดหลุดยาก พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลขมันจะมาข้องเก่าพี่น้อง มาข้องเก่า คล้ายๆกับอาทิตย์ที่แล้ว มันมาออกเก่าๆไว้อีกแล้ว พี่น้อง ตาน่าจับตามองตัวหนึ่งกะ 52 50 นะพี่น้อง เป็นตาจับตามอง สำหรับแนวทางของพ่อเสริฐลาวพัฒนางวดนี้กะ พ่อเสริฐบอกว่าเล่นตามหลักหน่วย เพราะมันเป็นมื้อแรก จับหลักหน่วยบ่หลุด ตัวจับคู่ให้กับ 84 ก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าให้บนเป็นล่างนะพี่น้องเนาะ กะบางคนก็อาจสิขึ้นบนขึ้นล่างนำก็อาจสิได้อยู่ บางคนก็สิซื้อตรงๆก็สิบ่ได้นะพี่น้องเนาะ เอา ให้เอฟซีโชคหมาน และก็แนวทางรัฐบาลไทย กะมื้ออื่นก็จะไปทำพิธีนะพี่น้องเนาะ พี่น้องยังติดตามโค้งสุดท้ายของพ่อเสริฐวันที่ 31 หรือวันที่ 30 เดี๋ยวพ่อเสริฐจะลงให้ เอา ให้เอฟซีโชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย ถ้าถามว่ามั่นใจตัวใด พ่อเสริฐมีความมั่นใจอยู่สายบนนี่ น่าจะเป็น 854 หรือว่า 254 ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เลขบ่อยู่เกินนี้ดอก ชุดล่างนี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ 8 นะพี่น้องนะ เดี๋ยวพ่อเสริฐจะวิเคราะห์อีกรอบหนึ่ง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีโชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย ติดตามแนวทางฮานอย ฮานอยก็แตกนะพี่น้องเนาะ เอา โชคดีแล้วก็ร่ำรวยโชคหมาน สาธุ สาธุ สาธุ